สวัสดีครับ มาพบกับลุงแจ๊คอีกแล้วนะครับ วันนี้ลุงแจ๊คจะมาสอนเทคนิค การผัดคะน้าหมูกรอบยังไงที่ให้หมูกรอบยังกรอบอยู่นะครับ มาดูกันเลยครับว่ามันเป็นเทคนิคง่ายๆครับ ง่ายครับก่อนอื่นเราจุดไฟไฟอย่าแรงมากนะครับ ไฟอ่อนๆไปก่อนนี่ครับอ่อนถึงปานกลางครับ เราใส่น้ำมันเข้าไปนะ มา ตามลุงแจ๊คเลย เป็นเทคนิคง่ายๆน้ำมันไม่ต้องเยอะนะครับ จะใส่น้ำมันเข้าไปก่อนนะ ดูนะครับ แล้วเครื่องปรุงเรามีอะไรบ้างอ่า ช้อนลุงแจ๊คไปครบนะเราก็จะใส่กระเทียมลงไปก่อนนะครับ ใส่กระเทียมลงไป นะ ใส่พริกลงไปเผ็ดตามใจชอบ ครับ นะ เห็นไหม เราก็จะ เนี่ยครับไฟจะไม่แรงนะครับ เราก็จะคั่วพริกกับกระเทียมให้พอให้ได้กลิ่นหอม อ่าปึ๊บ โอเคพอเราได้กลิ่นหอมขึ้นมาปุ๊บ เราก็จะใส่ อันนี้คือซอสผัดที่ลุงแจ๊คเคยทำให้ดูนะนี่หรือใครจะใช้ไม่มีซอสผัดของแจ๊คก็เป็นน้ำมันหอยก็ได้ครับหนึ่งช้อนใส่ลงไป ก็ระวังหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำมันหอยบางยี่ห้อมันจะเค็ม อ่าปึ๊บ แล้วก็ ใส่ซอสปรุงรส ช้อน น้ำตาล นี่ นิดนึง เอ๊บ ผงชูรสผงนัวนิดนึง อ่าเราก็ผัดไปนะครับ เสร็จแล้วเราจะใส่คะน้าลงไปก่อนนะ ใส่คะน้าลงไปก่อน เราจะผัดคะน้าให้สุกก่อนครับ แล้วก็นี่คือน้ำเปล่าของเรา น้ำเปล่าหรือใครมีน้ำซุปใส่ลงไปเลย เพราะน้ำเปล่าเนี่ยมันจะช่วยให้คะน้าสุกเร็วขึ้น ใครทำกับข้าวจะรู้ครับ เราจะผัดไปเรื่อยๆกันนะ เร่งไฟขึ้นมานิดนึง เห็นไฟไหมครับ จะเป็นเทคนิคที่ จะทำให้หมูกรอบเราเนี่ยยังกรอบอยู่นะครับเวลาเราผัดเนี่ย นะครับหมูกรอบหมูกรอบเดี๋ยวลุงแจ๊คจะสอนวิธีการทำในคลิปหลังกันนะ อ่า อืมกลิ่นหอมน่าทานเชียว น่ากินนี่แหละ <laughs> กลิ่นหอมน่ากินมากครับ เอาแล้วนะ นี่คือหมูกรอบเราก็ใส่ลงไปเลยแล้วคิดว่าคะน้าสุกได้ที่แล้วใส่หมูกรอบลงไปปึ๊บแล้วก็ผัดเลยครับทีนี้ โอเค ในเมื่อผักเราสุกแล้วหมูกรอบเราก็ยังกรอบอยู่นะครับ ถ้าเกิดใครชอบน้ำมากเราก็เติมน้ำไปนิดนึง ครับ เอาละ ผัดแป๊บเดียวขึ้นเลยครับ เราขึ้นเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ปิดไฟด้วยครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับคะน้าหมูกรอบของเรา เดี๋ยวลองไปชิมกันดูนะ อ่า มาครับเอามาชิมกันดู ชิมหมูกรอบกันเลย อือหือ หมูเนี่ยยังกรอบกรุบๆอยู่เลยครับ อือหือ อือหือ สุดยอด เอาละครับ คลิปนี้ลุงแจ๊คก็ลาไปก่อนครับเดี๋ยวขอไปทาน คะน้าหมูกรอบกับข้าวก่อนโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ